และชิดทรวงอกช่วงราวนม จากนั้นหนีบศอกชิดข้างลำตัวให้มากที่สุด ค่อยๆยืดคางวางที่พื้น แล้วยกศีรษะ และทรวงอกขึ้นช้าๆ เหมือนว่าเรากำลังยกกระดูกสันหลังขึ้นทีละข้อ ทีละข้อ หาจุดนิ่ง และเฝ้าดูลมหายใจที่เป็นปกติ ท่านี้กำลังที่ใช้จะอยู่ที่หลังส่วนบนที่ฝ่ามือไม่มีแรงกด สามารถยกฝ่ามือลอยขึ้นเหนือพื้นได้ ฝ่ามือแค่วางพยุงไว้เล็กน้อยเท่านั้น เพราะฉะนั้นไม่ควรยกทรวงอกสูงเกินไป สะดือยังคงแนบพื้น เมื่อรู้สึกเหนื่อยหรือสั่นให้ลดหน้าผากลงก่อน ทรวงอกจะยุบลงตาม แล้วค่อยพักในท่าจระเข้ ประโยชน์ของท่างู ช่วยบริหารกล้ามเนื้อหลังส่วนบน เพิ่มความยืดหยุ่นของกระดูกสันหลัง และกดนวดช่องท้อง เลือดไหลเวียนบริเวณช่องท้องได้ดีขึ้น ลดกรดในกระเพาะอาหาร ช่วยให้การขับถ่ายดีขึ้น ท่าจระเข้ วิธีปฏิบัติ อยู่ในท่านอนคว่ำ งอศอกทั้งสอง ให้มือซ้ายจับที่ต้นแขนขวา มือขวาจับที่ต้นแขนซ้าย จับพอหลวมๆให้สบาย วางหน้าผากพักบนแขน หรืออาจจะเอียงศีรษะ พักไว้แล้วแต่ถนัด แยกขาทั้งสองข้างออกให้พอดีกับสะโพก ปลายเท้าชี้ออกด้านนอก พยายามให้หน้าท้องราบติดพื้นที่สุด ประโยชน์ของท่าจระเข้ เป็นท่าผ่อนคลายในท่านอนคว่ำ ช่วยกดนวดผนังหน้าท้อง ช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้น และยังเป็นท่าพักสำหรับคนที่มีปัญหาในท่านอนหงาย โดยเฉพาะคนที่มีน้ำหนักตัวมาก เราจะค่อยๆออกจากท่าจระเข้เข้าสู่ท่าเตรียม ด้วยการรวบข้อเท้าชิด ปลดมือออก หงายฝ่ามือวางข้างลำตัว คางวางที่พื้น เตรียมฝึกต่อในท่าตั๊กแตน แอนกระดูกสันหลังส่วนล่าง ท่าตั๊กแตน วิธีปฏิบัติ เข้าสู่ท่าเตรียม ยกขาข้างหนึ่งขึ้น ก่อนยกขาให้ยืดเข่าข้างนั้นให้ตึง แล้วค่อยๆยกขาขึ้นช้าๆ หาจุดนิ่ง คลายอาการเกร็งที่หัวไหล่ น่อง และข้อเท้า นิ้วเท้า พยายามหายใจเข้าและออกปกติ เมื่อรู้สึกเหนื่อยให้ลดลงช้าๆ ทำลักษณะเดิมสลับอีกข้าง พักนิ่งสักครู่ ยืดเข่าทั้งสองให้ตึง เข่าไม่งอ ยกขาทั้งสองข้างขึ้นพร้อมกันช้าๆ ระวังอย่าให้คางลอยขึ้น หน้าท้องยังคงกดแนบกับพื้น หาจุดนิ่ง ผ่อนคลายลมหายใจ จนกว่าจะเหนื่อย ค่อยๆวางลง คำแนะนำ ผู้ฝึกใหม่ๆ ควรสอดฝ่ามือทั้งสองไว้ใต้หน้าขาก่อน ค่อยยกขาทั้งสองขึ้น เพื่อช่วยลดอาการตึงตัวของหลัง จบท่าแล้ว ค่อยกลับไปพักในท่าจระเข้ ผ่อนคลายสักครู่ ประโยชน์ของท่าตั๊กแตน ช่วยบริหารกล้ามเนื้อหลังส่วนล่าง กดนวดช่องท้อง ช่วยให้เลือดไหลเวียนบริเวณช่องท้องได้ดีขึ้น กระตุ้นการทำงานของระบบขับถ่าย ท่าธนู วิธีปฏิบัติ เข้าสู่ท่าเตรียม นอนคว่ำ งอเข่าทั้งสองข้างขึ้น ใช้มือจับข้อเท้าทั้งสองไว้ให้แน่น หายใจเข้า พร้อมกับค่อยๆดีดขายกเข่าทั้งสองขึ้นไปช้าๆ และค่อยๆยกทรวงอก แขนสองข้างเหยียดตรง โดยไม่ออกแรงที่แขนเลย ให้ลำตัวโค้งเหมือนคันธนู มีแขนสองข้างเป็นสายธนู หน้าท้องแนบพื้น นิ่งอยู่ในลมหายใจปกติสักครู่ ค่อยหายใจออก พร้อมลดตัว ลดเข่าลง กลับไปพักในท่าจระเข้สักครู่ คำแนะนำ ควรที่จะฝึกท่างูและท่าตั๊กแตนจนชำนาญก่อน จึงค่อยฝึกท่าธนู ประโยชน์ของท่าธนู ช่วยทำให้กระดูกสันหลังอ่อนช้อย พร้อมทั้งกระตุ้นระบบประสาทบริเวณกระดูกสันหลังให้แข็งแรงขึ้น และยังช่วยบริหารกล้ามเนื้อบริเวณเอว และหน้าท้องให้แข็งแรงอีกด้วย เราฝึกท่าแอ่นกระดูกสันหลังไปแล้ว ควรฝึกท่ายืดกระดูกสันหลังไปด้านหน้าแก้กลับ เพื่อให้เกิดความสมดุล ท่ายืดกระดูกสันหลังในทิศทางด้านหน้านั้น จะอยู่ในท่านั่ง เราจะค่อยๆออกจากท่าจระเข้กลับเข้าสู่ท่านั่ง ด้วยการรวบข้อเท้าชิด หน้าผากจรดพื้น ฝ่ามือทั้งสองข้างวางข้างราวนม ค่อยๆหายใจเข้า ยกศีรษะ พร้อมกับยืดแขนให้สุด แอ่นตัวขึ้น ค้างไว้ หายใจเข้าออกปกติสักครู่ หายใจออกค่อยๆลดศีรษะลง กดสะโพกลงให้ถึงส้นเท้า หน้าผากจรดพื้น อยู่ในท่าหมอบ หายใจปกติสักครู่ ค่อยเลื่อนฝ่ามือทั้งสองข้าง วางข้างเข่า ผงกศีรษะขึ้นก่อน ค่อยพยุงแผ่นหลังกลับขึ้นมาช้าๆ นั่งหลังตั้งตรง มือวางบนเข่า ในท่านั่งเพชร ท่านั่งเพชร วิธีการปฏิบัติ นั่งบนหลังเท้า สะโพกอยู่ระหว่างส้นเท้าทั้งสองข้าง เข่าชิดกัน หลังตั้งตรง เปิดช่องท้องให้กว้าง ผายไหล่ คอ และใบหน้าตั้งตรง มือวางบนเข่า คำแนะนำ ในช่วงฝึกใหม่ อาจใช้ฝ่ามือพยุงน้ำหนักจนกว่าจะสามารถนั่งบนหลังเท้าได้ อาจจะใช้ผ้าหรือหมอนรองหน้าเท้าไว้ ช่วยลดอาการเจ็บได้ ประโยชน์ของท่านั่งเพชร ช่วยเสริมการทำงานของระบบย่อยอาหาร ทำให้อวัยวะรอบกระดูกเชิงกรานแข็งแรง และเป็นท่านั่งทำสมาธิท่าหนึ่ง จากท่านั่งเพชร เราวางมือทั้งสองข้างเข่า ค่อยๆปลดขาข้างหนึ่งออกด้านข้าง แล้วเหยียดตรงไปด้านหน้า ใช้มือพยุงน้ำหนักไว้ แล้วปลดขาอีกข้างออกตาม เข้าสู่ท่านั่งหลังตรง ท่านั่งหลังตรง วิธีปฏิบัติ นั่งหลังตรงเหยียดขาชิดกัน แขนชิดลำตัว ฝ่ามือราบกับพื้น ไม่ใช้ฝ่ามือรับน้ำหนักเลย ประโยชน์ของท่านั่งหลังตรง ช่วยลดไขมันหน้าท้องและสะโพก จากท่านั่งหลังตรง เตรียมเข้าสู่การฝึกท่านั่งยืดกระดูกสันหลังต่างๆต่อไป เริ่มจากท่าหัวจรดเข่า ท่าหัวจรดเข่า วิธีปฏิบัติ พับเข่าเข้าหนึ่งข้าง ให้เริ่มจากขาข้างที่ถนัดก่อน ขาอีกข้างเหยียดตรงไว้กลางลำตัว เข่าไม่งอ ยกมือทั้งสองขึ้น แล้วค่อยๆโน้มแผ่นหลังลงจนสุด ลดมือรวบที่เท้า คงไว้สักครู่ ลดทรวงอก ลดศีรษะ หน้าผากจรดเข่า ในกรณีที่โน้มแผ่นหลังลงได้เล็กน้อย ให้ใช้ผ้าช่วยพยุงแผ่นหลัง โดยคล้องผ้าไว้ที่ฝ่าเท้า ค่อยๆลดศีรษะลงต่ำ นิ่งอยู่ในท่าสักครู่ หายใจเข้าและออกปกติ ค่อยๆผงกศีรษะขึ้นก่อน พยุงแผ่นหลังขึ้นมาช้าๆ จนนั่งหลังตรง ค่อยๆปลดขาออก ทำซ้ำสลับข้าง จากนั้นกลับเข้าสู่ท่านั่งพัก พักสักครู่ แล้วเข้าสู่ท่านั่งหลังตรง เตรียมทำท่าต่อไป ประโยชน์ของท่าหัวจรดเข่า ช่วยเหยียดยืดเส้นเอ็นที่ขา ช่วยบริหารแผ่นหลัง ทั้งกล้ามเนื้อและกระดูกสันหลัง และกดนวดช่องท้อง ท่าคีม หรือท่าหัวจรดเข่าสองขา วิธีปฏิบัติ